ถ้าเกิดว่าใครซื้ออะไรแต่ไม่อยากเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้กับเครื่องดูดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้จะมาเป็นของทาง Electrolux นะครับ รุ่น UltimateHome 900 นะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีหัวดูดเยอะที่สุดตัวหนึ่งตั้งแต่เราเคยลองมาเลยนะครับ โดยที่มันเนี่ยจะมีทั้งตัวหัวดูด และก็ตัวถูพื้นให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะอาดขึ้นไปได้อีกนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวหัวในการดูดไรฝุ่นที่นอนมาให้ด้วยนะครับผมพร้อมแสง UV ซึ่งถามว่ามันจะใช้งานดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีใช้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเนาะว่าข้างในเนี่ยมีแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ คือกล่องเนี่ยจะมีความใหญ่อลังการบิ๊กเบิ้มมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าก็นั่นแหละมีหัวเยอะสักขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม มอเตอร์นะครับ เขามีหัวเยอะมากไงแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่เพียบเลยนะ มันก็เลยจะแบบต้องเยอะๆนิดนึงนะครับ แกะมาเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าของเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักแต่ละชิ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรอย่างไรบ้าง แต่พูดถึงแบรนด์ Electrolux แล้วเนี่ย คือเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะ เคยได้ยินแบรนด์นี้อยู่แล้วแหละแต่เคยรู้กันไหมครับว่าแบรนด์ Electrolux เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์จากประเทศอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สวีเดนครับ ใช่ ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมของประเทศเลยนะครับ คือถ้าว่าใครไปที่อีเกียเนี่ยก็จะได้เห็นแบรนด์นี้เนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ featuring อยู่ในโชว์รูมด้วยนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจในคุณภาพว่ามันมีความทนทานใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ และในเรื่องของการออกแบบเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในแต่ละชิ้นเลยละกันว่ามันมีอะไรบ้างและใช้งานอย่างไรนะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือตัวมอเตอร์ดูดตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ดูดแล้วก็ถังเก็บฝุ่นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมการดูดที่ออกแบบมาให้กำลังเนี่ยมันสามารถส่งออกมาได้แบบสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็พลังการดูดเนี่ยก็จะเป็นแบบไซโคลน ปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเลือกปรับเองหรือว่าจะปรับแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ โดยตัวโหมด auto ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับแรงดูดอัตโนมัตินะครับผมเมื่อใช้งานที่พื้นผิวแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือจะมีแค่ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับความแรงอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ โดยตัวกรองเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดถึง 5 ขั้นตอนนะครับ ก็จะสามารถที่จะขจัดฝุ่นได้เล็กถึง 0.3 ไมครอนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเล็กกว่า PM 2.5 เนี่ยถึง 8 เท่ากันไปเลยครับ โดยการถอดประกอบถังเนี่ยก็สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการดีไซน์ให้มีพวกเดือยต่างๆเนี่ยเพื่อบอกตำแหน่งเอาไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน การประกอบกลับเข้าไปเนี่ยก็แค่เลื่อนมาให้มันตรงร่อง แล้วก็ดันกลับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับใครที่ต้องการการดูดแบบยาวๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าเขาจะมีแบตเตอรี่เนี่ยมาให้ถึง 2 ก้อนนะครับ สามารถดูดกันได้ยาวๆเนี่ย2ชั่วโมง หรือว่า 120 นาทีกันไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวฐานตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ quick release นะครับ ก็คือเราจะสามารถดึงออกมาใช้งานได้แบบทันที และจะมีที่เสียบหัวต่างๆ เอาไว้เนี่ยแบบครบถ้วนนะครับ แล้วข้อดีอีกเรื่องของมันเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะตั้งตัวเครื่องดูดฝุ่นเอาไว้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเจาะเข้าไปที่ผนังเลย อยากจะใช้เนี่ยก็แค่ดึงมันออกมา ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ และการเปลี่ยนหัวเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบให้สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหัวที่อยู่กับพื้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเท้าเนี่ยเหยียบดันออกไปก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักหัวทั้ง 7 แบบกันนะครับสำหรับหัวดูดแบบแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวดูดตัวปกตินั่นแหละตัว Power Pro นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับพวกพื้นแข็งต่างๆนะครับ ตัวหัวแปรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ
หัวดูด Fluffy พิเศษที่สามารถดูดฝุ่นพร้อมกับการขัดพื้นไปด้วย
ก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดเนี่ยที่เขาเคลมว่าดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง 5 เท่านะครับ โดยที่ด้านหน้าของตัวหัวดูดเนี่ยก็จะมีเป็นไฟ LED เนี่ยสำหรับส่องสว่างด้วย ก็ในกรณีที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบมีแสงน้อยๆหน่อยเนี่ยแล้วเราไม่แน่ใจว่าสะอาดหรือยัง ก็ส่องด้วย LED ตัวนี้เนี่ยทีเดียวรู้เรื่องนะครับ แล้วหัวดูดตัวนี้เนี่ยสังเกตได้ว่ามันสามารถดูดทำความสะอาดเนี่ยได้ดีตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากเครื่องดูดฝุ่นราคาประหยัดบางตัวนะครับ ที่หน้าดูดมันกว้างขนาดนี้เนี่ยแต่ว่ามันอาจจะดูดได้ดีตรงกลาง หรือแค่ตรงขอบด้านข้างเท่านั้น แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้จะเป็นหัวม็อบนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะถูพื้นได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของไอ้รุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าตอนที่ดูดเสร็จแล้วเนี่ยมันยังสะอาดไม่เพียงพอ เราก็เอาหัวดูดนี้ไปขัดพื้นต่อได้นะครับ โดยที่ก็จะมีเป็นตัวกระบอกน้ำเนี่ยแหละนะครับ ที่จะสามารถที่จะ ฉีดน้ำลงไปแล้วก็เอาตัวผ้าตัวนี้เนี่ยไปถูพื้นต่อนั่นเอง ส่วนหัวต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหัวสำหรับการไปดูดโซฟาที่นอนต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวหัวมันเนี่ยโดนออกแบบมาเพื่อให้สำหรับตี พวกฝุ่นต่างๆเนี่ยให้ขึ้นมาได้ดีขึ้นกว่าปกตินะครับ รวมถึงจะมีการใส่เป็นตัวแสง UV เข้าไปด้วย โดยเมื่อไหร่ที่เรามีการวางเจ้าตัวหัวนี้ลงไปที่พื้นผิวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแสง UV เนี่ยมันจะติดขึ้นมา เมื่อไหร่ที่ทำการยกมันก็จะดับไปเองอัตโนมัตินะครับ โดยรังสี UV ก็จะสามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ ส่วนตัวที่นอนเนี่ยก็จะสะสมฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ควรจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ไม่งั้นได้ไอได้จามหรือเป็นภูมิแพ้กันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวแปรงแบบนุ่มนะครับ เอาไว้ดูดในพื้นผิวที่ ต้องการความละเอียดอ่อนในการดูดฝุ่นนะฮะ และในกรณีที่ต้องการจะเข้าซอกซอนในพื้นที่ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหัวสำหรับจิ้มเข้าไปในบริเวณซอกต่างๆได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะใส่ ตัวหัวนี้เข้าไปเพิ่มได้นะครับ นี้ แล้วก็ในกรณีที่ใครมีสัตว์เลี้ยงแล้วต้องการที่จะ
ทำความสะอาดขนสัตว์ต่างๆ
อันนี้เขาบอกว่ามีเป็นหัว Pet Pro Plus ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเอาไปใช้ดูดขน น้องหมาน้องแมวได้ด้วย แล้วก็ตัวท่อตัวนี้จะเป็นตัวท่อต่อเสริมขึ้นมา แล้วก็สามารถปรับความยาวได้นะครับ ในกรณีที่ความสูงของคนใช้เนี่ยไม่เท่ากัน ก็เลือกปรับได้เลยนะ เห็นหัวดูดฝุ่นเยอะแบบนี้แล้ว บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแต่ละอันเนี่ยมันใช้ยังไงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้เจ้าเครื่องดูดฝุ่น Electrolux UltimateHome 900 กันว่ามันจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนครับ สำหรับตัวหัวดูดไอตัว Power Pro ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถดูดความสะอาดเนี่ยได้เป็นอย่างดี ตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับผมก็คือจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็สามารถดูดได้หมดแหละ ส่วนในตัวดูดขนสัตว์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ไปดูดหมาโดยตรงนะครับ อาจจะเป็นดูดสำหรับพวกเฟอร์ หรือว่าพื้นผิวที่มีขนสัตว์ติดอยู่นะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้ดี ส่วนหัวดูดสำหรับการดูดโซฟานะครับผมหรือว่าจะเป็น ที่นอนเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูดฝุ่นออกมาขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าคือตัวมันเองเนี่ยก็ดูแล้วมันเป็นหัวแปรงแบบที่ออกแบบมาเพื่อทำการตีฝุ่นให้มันขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ไอการที่มันมีเป็นตัวของแปรงแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะไม่กินตัวใยผ้านะครับ ทาง Electrolux เนี่ยมีเขียนในคู่มือเอาไว้นะครับว่า
เพื่อการยับยั้งเชื้อโรคเชื้อไวรัสอย่างทั่วถึงแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยอย่าเคลื่อนที่เร็วเกินไปแล้วก็ควรดูดซ้ำในบริเวณเดิมด้วยนะครับ
คือตัวแสงเนี่ยจะต้องมีการสาดเอาไปในบริเวณต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีนะครับ ส่วนตัวถูพื้นนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ต้องการความสะอาดที่เพิ่มเติมขึ้น นอกเหนือจากการดูดฝุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าทำมาได้ดีนะครับ ผมก็คือจะมีตัวของ
กระบอกฉีดหรือพ่นน้ำ
มาให้กดระหว่างทาง มันก็ทำให้ไม่ต้องมาคอยฉีดน้ำพรมไปเรื่อยๆเองนะครับ
นมหกน้ำหกเนี่ยสามารถซับน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องถอดหัวออกไปซักก่อนที่จะเอามาทำความสะอาดซ้ำจนพื้นหายเหนียวด้วยนะ คือเอาจริงๆหัวถูพื้นเนี่ยเราแนะนำสำหรับการขจัดคราบเบาแล้วก็ฝุ่นที่หลงเหลือติดพื้นอยู่เพื่อให้เดินได้สบายเท้ามากกว่านะ
ทีนี้หลังจากที่ดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดกันนะครับ สำหรับการถอดถังนะครับก็นี่เลย ปุ๊บดึงมันขึ้นมาแบบตรงนี้ดันออกมาง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามันแข็งขึ้นมานี้ก็ออกแรงดันมานิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ถอดนานแล้วตัวแม่เหล็กเนี่ยมันอาจจะ ดูดแรงอยู่นั่นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ดึงเอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยสามารถเอาออกไปล้างได้นะครับ โดยตัวถังนี้ก็สามารถที่จะล้างน้ำได้ครับคือระบบของมันแทบทั้งหมดเนี่ยมันก็ล้างน้ำได้นี่แหละนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาใช้ครั้งหนึ่งยังไงก็ตากแดดให้แห้งก่อนด้วยละกันนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายกับตัวมอเตอร์เนาะ ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราเจอนะครับจากไอตัวเครื่อง Electrolux ตัวนี้เนี่ยคือเราสังเกตว่าพวกเส้นผมเส้นขนเนี่ยมันจะไม่แทบจะไม่ได้มีติดมาที่ตัวฟิลเตอร์เลยนะครับมันเหมือนกับไอตัว grille ตรงส่วนเนี้ยมันจะทำการดักเอาไว้ให้อยู่นะครับ ส่วนตัวดูดตัวนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้แกะมาทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็จัดการตัดพวกเส้นผมที่อาจจะมีพันๆอยู่แถวๆบริเวณหัวด้วยนะครับ ซึ่งทุกตัวที่มันมีมอเตอร์ที่หัวนะครับผมทั้งตัว Power Pro หรือว่าจะเป็นตัว Best Pro Power UV ตัวนี้นะครับผมมันก็สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้เหมือนกันนะก็คอยหมั่นทำความสะอาดมันด้วยนิดนึงละกันไม่งั้นเนี่ยถ้ามันติดอยู่เยอะๆก็อาจจะมีผลต่อกำลังการดูดได้นะครับเอาจริงๆนี่จะค่อนข้างชอบวิธีการแกะตรงบริเวณหัวตรงนี้ออกมาครับเพราะว่าทำมาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแค่กดตรงนี้เนี่ยแล้วก็ดึงออกมาก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็พวกของเศษผมเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ได้ติดอยู่มากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปจุดเด่นแล้วก็ข้อควรรู้กันสักนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอันแรกเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่หัวดูดนี่แหละนะครับว่ามัน มีให้เลือกหลากหลายจริงๆมีครบมากนะครับแล้วก็ตัวฐานที่เก็บเนี่ยก็เรียกว่ามีที่ให้จัดเก็บมันได้แบบค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ครบจริงๆเพราะว่าบางอันเนี่ยก็เจอปัญหาเหมือนกันนะว่ามีหัวมาให้หลากหลายแต่ว่ากลายเป็นว่าก็ต้องมานั่งหาที่เก็บเองเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับตัวแท่นชาร์จเนี่ยก็จะไม่ต้องทำการเจาะผนังก็สามารถที่จะวางไปแบบง่ายๆแล้วก็ดึงออกมาใช้ได้ค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็ตัวโหมด auto ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นความสะดวกนิดนึงละกันว่าเราไม่ต้องมานั่งปรับความแรง เองนะครับผมมันก็จะทำการเลือกให้เลยว่าพื้นผิวแบบไหนเนี่ยมันจะต้องใช้ความแรงอย่างไรนะครับส่วนตัวที่ค่อนข้างจะประทับใจอีกอย่างเนี่ยจะเป็นที่เรื่องของเสียงดูดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมเสียงเนี่ยมันเบาพอสมควรเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเปิดเป็นโหมดที่เบาที่สุดเนี่ยอันนี้เนี่ยคือปกติ น้องหมาน้องแมวอาจจะตกใจไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเปิดเสียงเครื่องดูดฝุ่นแต่ตัวนี้เนี่ยคือเขายังรู้สึกว่าไม่ได้ดังหูอะไรขนาดนั้นนะ เรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นที่เรื่องท่อตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนความยาวได้นะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยก็จะไม่ได้มีทำแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็การเปลี่ยนหัวเนี่ยก็เรียกว่าทำไม่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็แค่เหยียบลงไปก็พร้อมที่จะถอดเปลี่ยนได้ทันทีแล้วและสำหรับใครที่เจอปัญหาว่าต้องกดค้างเพื่อให้เครื่องเนี่ยมาทำงานตลอดเวลาตัวนี้เนี่ยก็กดปุ่มเดียวก็รู้เรื่องนะครับผมก็สามารถให้มันทำการดูดไปเรื่อยๆได้เลยทันทีนะ ถ้ามันมีการดูดเจอเป็นผ้าอะไรที่มันแบบดูแล้วมันอาจจะทำอันตรายได้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะหยุดให้อัตโนมัติหรือว่าเบาแรงลงได้ด้วยนะครับสำหรับข้อสังเกตการใช้งานเนี่ยข้อแรกเป็นตัวของการตอบสนองนิดนึงแล้วกันว่าเวลาที่เราทำการกดให้มันเริ่มทำงานเนี่ยมันจะมีจังหวะหน่วงอยู่ประมาณวินาทีกว่าๆนะครับคือมันจะค่อยๆทำการเพิ่มแรงในการดูดขึ้นไปคือจะไม่ได้โผล่มาแล้วมันจะโฮกแรงขึ้นมาทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ save ตัวมอเตอร์ให้ไม่มีการกระชากของไฟที่แรงเกินไปนั่นเอง แล้วก็เรื่องที่2ครับอันนี้จะเป็นเรื่องของน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเอาจริงๆผมว่ามันจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก พอสมควรเลยนะครับ
แม้ว่าตอนดูดเราจะมีการถ่ายน้ำหนักลงพื้นแล้วก็ตาม โดยน่าจะไปหนักที่ตัวมอเตอร์ แล้วก็แบตที่ให้มาขนาดใหญ่นี่แหละ เนื่องจากตัวหัวมอเตอร์ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถตั้งได้ด้วยตัวเอง ระหว่างพักใช้งานตรงนี้ก็อาจจะต้องหาที่พิงกับผนังนะครับ
แล้วก็สำหรับตัวแบตนะครับถ้าเกิดว่าดูดที่ความแรงเบาที่สุดเนี่ยมันก็ได้ยาวนานตามที่เขาบอกนั่นแหละนะครับเพราะมันมี2ก้อนก็ได้อยู่ที่เกือบๆ2ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นโหมดอื่นๆโดยเฉพาะตัวโหมดเทอร์โบเนี่ยอันนี้ก็จะกินไฟที่เยอะขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Electrolux UltimateHome 900 นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ที่เราใส่เอาไว้ใน description ให้นะครับก็จะมีสเปคอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะ เราก็สามารถจับจองตัวนี้ได้เนี่ยในราคาอยู่ที่ 29,990 บาท ก็คือ 30,000 ทอน 10 บาทนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเข้าไปในลิงก์เนี่ยก็จะมีช่องทางจัดจำหน่ายทางออนไลน์เนี่ยให้ทุกที่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่ายังไงชอบใจตัวนี้ หรือว่าคิดว่ามันโอเคอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าถ้าเกิดไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กับ channel ไว้ได้นะครับสำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ